สิบล้อมาแล้วสองแถวหลบไป รถพี่คันใหญ่ น้องชายหลบที รถคันเล็กๆไม่ถูกสเปคคุณพี่ซ้ายขวาดูให้ดีระยะทางอีกไกล สิบล้อมาแล้วพี่ต้องรีบแจ้วไปส่ง สินค้าต้องลงมุ่งให้ถึงเป้าหมายคนขับรถบรรทุกพี่ก็ทุกข์แทบตาย ลูกเมียไม่สบายก็ต้องวุ่นวายไปส่ง คนขับสิบล้อไม่เคยล้อเล่นใคร ชีวิตอันตรายอยู่บนเส้นได้ทุกวัน ขับเร็วก็ด่าขับช้าก็ไม่ทัน กลางคืนกลางวันขับไม่เคยพักเลยสิบล้ออย่างพี่ไม่คิดที่จะติดยา บุหรี่กัญชายาบ้าไม่เคยแต่เลยตั้งใจทำงานดีกว่าอยู่เฉยๆน่าแม่สามเชยนี่คือสิงรถบรรทุก ทางหลวงมาแล้วพี่ต้องรีบแจวไปก่อน หลบซ้ายแน่นอนก่อนจะถึงเป้าหมายแซงแค่นิดเดียวคันหน้ามันไม่ชิดซ้ายหลบแค่เศษกิ่งไม้จ่าอย่าปรับผมเลย สิบล้อมาแล้วขับมาถึงเป้าหมายตำแหน่งสุดท้ายจอดที่คลังสินค้าเสร็จงานเสียทียังถูกเท่าแก่มาว่า ไอ้สิบล้อบ้าพ่วงท้ายกูหายไปไหน
ลือคำลั่นยังไงล่ะ พ่วงท้ายว่าหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวหักเงินดังกวบเลยบ้าสิบล้อบ้าจริงๆเลยบ้าชิบหายเลย